ถ้าเทียบเคียงเรื่องกิเลสกับเราก็เทียบเหมือนกับแม่เนื้อกับนายพานแม่เนื้อหากินเพลินแล้วนายพานยิงเอายิงออกยิงจนกระทั่งแม่เนื้อตายแม่เนื้อเองยังไม่มีโอกาสที่จะทราบว่าใครเป็นคนยิง ใครเป็นคนทําลายตัวนี่เพราะไม่มองเห็นในการเห็นแต่ยิงตั้งมาก็ถูกแล้วตายตัวที่เห็นก็คือตัวที่เจ็บยังมากกแค่เห็นสติปัญญาที่เกิดเลยนั่นไม่มีเราก็ถูกแต่ กิเลสยิงเอาแค่เกิดความทุกข์ความทรมานทางร่างกายและจิตใจแต่พราะอย่างยิ่งก็คือจิตถูกกิเลสยิงเอายิงเอานะรับแต่ความทุกข์ความทรมานแต่ไม่ทราบว่าสาเหตุที่เกิดความทุกข์ขึ้นมานี่เป็นมาจากอะไรเป็นมาจากลูกศรของกิเลสานะจึงต้องเรียนวิชา เรื่องของกิเลสเรื่องของตัวให้ทันกันทันในช่วงใดหรือในระยะใดในขั้นใดก็พอแก้ไขหรือถอดถอนกันได้ในขั้นนั้นท่านที่ยังไม่ทราบหรือ,อยังไม่รู้ก็ต้องยอมให้เขายินไปก่อนเรื่อยๆแล้วค่อยแก้ไขกันไปเรื่อยๆ วิชาที่เรียนเพื่อจะรู้เรื่องของกิเลสนี้ก่อนมีหลายประเภทที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเฉเพาะผู้ปฏิบัติเพื่อความรู้จริงเห็นจริงจริงถ้งาสอนเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาอันนี้เป็นอาวุธที่ทันสมัยหรือเป็นเครื่องแก้ที่ทันสมัยที่จะปราบกิเลสตัวทําลายสัตว์โลก ให้รับความทุกข์ความลำบากเรียนว่าตาเกิดนิวัตะสงสารไม่แล้วไม่เหล่าสถิแล้วไม่มีต้นมีปลายถ้าเรามีเครื่องแก้แล้วก็เป็นอันว่าอนันตการหาเวล่เวลาไม่ได้การแก้กินใดการเรียนรู้เรื่องใดก็ตามก็ไม่ยากไม่ลำบากเหมือนการเรียนในรู้เรื่องของตัวเอง เราถือสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวของเรามาหนมนานดีหรือชั่วความคิดการกระทํคาคําพูดที่แสดงออกมาจากตัวเราเราถือว่าเป็นเราเป็นของเราทั้งนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องว่าเรียนเรื่องตัวเราเรื่องโง่เรื่องฉลาดเรื่องดีเรื่องชั่วมีอยู่กับตัวของเราด้วยกันแต่ข้ออย่างยิ่งเวลานี้เราเรียนเรื่องจิตนี่เฉพาะเรื่องของเราแท้ๆคือเรื่องของจิต กิตมันจะแสดงอาการแงงอนต่างๆเนแนๆตั้งแต่กลมายาของกิเลสที่พาให้แสดงทั้งนั้นตามธรมรมดาของกินแล้วจะมีตั้งแต่ความรู้ล้วนๆ,ๆแสดงอาการพลิกแปลงแปลงไปต่างๆในแง่ดีแง่ร้ายอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงออกจากกิจและมีอันหนึ่งเป็นเครื่องหนุนเป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คลิกให้ปรุงให้พูดให้ทำเช่นนั้น ท่านผู้ตั้งหน้าปฏิบัติจริงๆเช่นนักบวชมีเวลาโดยเฉพาะกับงานอันเดียวเราสิดว่าสะดวกมากกว่าคารวะอยู่พอสมควรอย่างนี้หากจะตั้งหน้าตั้งตาะพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดจริงๆตามหน้าที่ของตนนักเพศของตนซึ่งบอกไว้แล้วว่าเพศนักบวชแต่ไม่มิไม่ว่าใครมันก็พ้นอำนาจของความขี้เกียจอ่อนแอไปไม่ได้ แนวลบไปแล้วยังกะนอนหลับคลอกคลอดอยู่ในแนวลบให้กิเลสมันยิงเอายิงเอามีจํานนวนมากพระพุทธเจ้าท่านถึงสอนให้มีความตื่นเนื้อตื่นตัวมีความขยันหมั่นเพียรสถานที่ใดที่จะเป็นเครื่องดักชั้นดานกิเลสซึ่งถือว่าเป็นตนก็สอนให้ไปอยู่สถานที่เช่นนั้นนี่ได้เคยเห็นผลมาตามกําลังประจักใจด้วย อยู่ในที่ธรรมดากับครูกับอาจารย์เพื่อนฝูงความรู้สึกเป็นอย่างหนึ่งความขี้เกียจขี้ค้านก็รู้สึกว่าเด่นแทนที่ธรรมะจะเด่นกลับเป็นความขี้เกียจกลับเป็นเรื่องของกิเลสมันเด่นแต่พอแยกตัวออกจากเพื่อนฝูงหรือครูอาจารย์แล้วความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่และความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปว่าไม่ใช่อยู่กับเพื่อนฝูงไม่ใช่อยู่ในสถานที่เช่นั้นนี่เป็นสถานที่อันหนึ่งต่างหาก และมีความรู้สึกแตกๆขึ้นมาส่วนมากก็เป็นความน้มัดระวังตัวพอเราไปหาที่ระวังตัวไม่ไปหาที่นอนใจคือหาที่ตั้งใจระวังตัวมีสติกลางวันก็มีสติเพราะความกลัวสิ่งแวดล้อมมันบังคับอยู่ตลอดเวลาในที่บางแห่งห่างจากหมู่บ้านทั้งเจ็ดแปดกิโลก็มีแล้วในป่าในเขาด้วย ที่ฉะนั้นถ้าเราไม่ออกมาเกี่ยวกับหมู่บ้านเช่นมาบินธบาตก็ไม่มีวันที่จะพบจะเจอคนเลยเพราะอยู่ในป่าในีเขาและเป็นที่เฉพาะซึ่งไม่ใช่เป็นทำเลหากินของเขาเขาก็ไม่เข้าไปยุ่งของเราไปไปยุ่งเราแม้เขาจะผ่านไปเขาก็ไปที่อื่นเขาไมไ่ไปเกี่ยวข้องกับเราจรึงไม่มองเห็นใครนอกจากเสียงสัตว์สถานที่ก็สงบเงียบเป็นที่น่ากลัวอยู่แล้วและมีน้ำท้ามสิ่งที่ เราหน้ากลัวก็แสดงออกมาขึ้นเสียงเสือเป็นต้นร้องคำรามต่างๆตามภาษาของมันแหละนิสัยของคนเรามันมันก็ต้องเป็นไม่ว่าสัตว์ม่าคนสิ่งที่น่ากลัวก็ต้องตูวเมืม่อความกลัวเกิดขึ้นเราไม่มีที่พึ่งเพราะเจตนาของเราก็าไปเพื่อพึ่งตนเองไม่ได้หวังจะพึ่งศาสตราอาวุธใดๆทั้งสิ้นพึ่งอัดพึ่งทำ พึ่งตัวเองด้วยอัดด้วยทำเป็นเครื่องมือหรือเป็นที่เกาะที่ยึดจิตใจจึงหมุนตัวเข้ามาสู่ภายในจะเป็นกับตายก็ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งนั้นแม้เสือจะเดินเข้ามากัดกินตัวเราในขณะนั้นก็ไม่ยอมที่จะไปคว้าเอาาัตตาอาวุธหรือเอาไม้เอาอะไรมาตกมาตีเป็นเครื่องต้านทานหรือเป็นการต่อสู้หรือป้องกันตัวเลยเปล่อยให้มันตามธรรมชาตินั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก่อแสดงว่าไม่มีที่พึ่งใดแล้วสําหรับภายนอกทางด้านวัตถุนอกจากนามธรรมคือใจกับธรรมจะเป็นพุทโธธรรมโอสังโฆอะไรก็แล้วแต่ตามขั้นของจิตที่พิจรารณาถ้าเป็นขั้นสูงยิ่งกว่านั้นธรรมพุทโธธรรมโอสังโฆก,ก็เปลี่ยนเข้าไปเป็นเรื่องของจิตโดยเฉพาะมีความรู้สึกอยู่กับตัวเองซึ่งเป็นพุทโธอันหนึ่งเหมือนกันหรือเป็นธรรมอันหนึ่ง อยู่ในนั้นไม่ยอมเผลอจิตที่มีสติจิตที่มีสิ่งแวดล้อมน่ากลัวเข้าเกี่ยวข้องย่อมเป็นจิตที่ตั้งตัวได้ดีเป็นจิตที่ร,ระมัระวังความ,มาระมัดระวังเป็นเรื่องของสติระมัดระวังอันนี้ไม่ใช่ระมัดระวังเพื่อจะแผ่นหนีไปไหน,นระมัดระวังเพื่อรักษาจ,จิตใจไม่ให้เพื่อนคลาดออกจากหลักธรรมซึ่งจะทําให้เสียหลักไปได้ จิตมุ่งหน้ามุ่งตาต่อทำเท่านั้นจะเป็นจะตายก็ไม่ต้องหมายปาช้าพูดง่ายๆตายที่ไหนก็ยอมกันที่นั่นแต่ขณะที่จะตายก็ดีหรือไม่ตายก็ดีในขณะที่กลัวนั้นต้องให้มีทมอยู่ภายในจิตใจเสมอคือสติไม่เผลอจากธรรมที่ตนกําลังพิจารณาจิตใจเมื่อถูกสิ่งแวดล้อมบังคับอยู่เช่นนั้นก็เป็นเครื่องช่วย ให้สงบตัวเขาได้เร็วหรือให้ได้หลักยึดอย่างรวดเร็วถึงกับสงบตัวเขารวมอยู่โดยเฉพาะเมื่อจิตรวมตัวเขาเป็นอันเดียวเป็นตัวของตัวในขั้นนั้นแล้วความที่เคยหวาดกลัวต่างๆก็หายไปหมดนี่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการระมัดระวังและความกลัวเป็นสิ่งที่กระตุนต้นเตือน ให้เราประกอบความภาคเปลียนด้วยสติด้วยความจริงใจเมื่อจิตสงบตัวเข้ามาเป็นตัวของตัวโดยไม่ไปคิดเกี่ยวข้องกับสิ่งใดแล้วอยู่ที่ไหนก็สบายจะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ตายลกตาตามร่มไม้ชายคาหรือที่ไหนไม่มีปัญหากับสิ่งต่างๆเพ่าจะมา,ามาทำอย่างนั้นมาทำอย่างนี้เป็นความสะดวกสบาย หาสุขเย็นใจนี่เพียงเท่านี้ก็เห็นผลของการอยู่ในสถานที่เราต้องการและเป็นไปตามความประสงค์ข,ของเราแท้กลางวันก็ตามกลางคืนก็ตามจิตตั้งตัวอยู่เสมอไม่ละความเพียรก็แสดงว่าเป็นจิตบำรงถูกจิตถูกบำรุงอยู่เสมอด้วยสติด้วยปัญญามีความเพียนเป็นเครื่องนุ่มหลงัง แั่ไม่หมายอะไรทั้งนั้น,นกเกเลรตหมาะในเวลาเช่นนั้นบางทีทําท่าจะเป็นพระหรหั์น้อยๆขึ้นมาก็มีแต่ก็ทราบว่าทําท่าไม่ใช่เป็นพระหรหั์น้อยๆขึ้นมาจริงๆคือสงบไปหมดไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ความรู้ล้นล้วน,วนความรู้ลน้นล้วนนั่นกับเป็นความรู้ที่มีเกียลตอยู่นั่นแหละแต่เราไม่ทราบว่าความชินเกียลตเป็นไงได้ยินแต่ครูอาจารย์ท่านว่าความรู้ล้นล้วน,วนเราก็เลยถือว่าความรู้ลน้นล้วนนั้น ปั้นความรุนล้วนเสร็จแ้่งรุนล้วน,น,นขึ้นมาว่าเป็นพระานน,น้อยองค์หนึ่งนั่นื้ไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อแต่ความรู้เด่นทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละสถานที่เช่นนั้นเป็นสถานที่รุ่นหนึ่งจะไปไหนก็เป็นความอะไราเสียดายรู้ว่าความเพียรจะไม่กล้าหน้าเหมือนกับอยู่สถานที่เช่นที่นี้นทาให้มีความรื่นเริงบันเทิง การความเป็นอยู่ปูวาาอะไรทั้งหมดไม่เข้ามาเกี่ยวข้องให้เป็นอารมณ์ของใจนอกจากความเพียรได้พินิจพิจารณาและขณะที่กิตของเราเป็นเพียงนั่นอยู่ติดโดยสืบเนื่องต่อกันเรื่องของสมาธิคือความสงบตัวนั้นเราไม่ต้องพูดคําว่าสมาธิไม่ได้หมายถึงว่าจะเข้าไปอยู่เป็นอันเดียวไม่คิดไม่ปรุงอะไรเลย แต่เป็นความสงบที่ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรแม่จะคิดจะปรุงก็เป็นเรื่องอัดเรื่องทำอยู่โดยเฉพาะตนเองนี่ก็เป็นสมาธิคือความสงบภายในตัวเองแต่ทํางานเพื่ออัดเพื่อทำหรือเพื่อแก้ไขถอดถอนที่เหลือได้อยู่อย่างสบายบายนี่เราจะพิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันหนึ่งความเป็นความตายความทุกข์ความลำบากตามสัจธรรมนะั้นก็จิตก็ตั้งหน้าต่างาทำโดยไม่ต้อง มีความขี้เกียจมานำหน้าเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาสิ่งใดที่เราพิจารณาค้นคว้ายอยากรู้อยากเห็นซึ่งเป็นความจริงอยู่แล้วในจิตที่เรามุ่งนั้นมันก็ต้องปรากฏขึ้นมามากน้อยโดยลำดับจิตที่เคยมืดมนอนทการมาแต่ก่อนเราก็ไม่คาดในฝันว่าจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมารู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นละในสิ่งที่ไม่เคยละนั่นก็ปรากฏขึ้นมาภายในจิตใจเพราะอาศัยสถานที่นั้น เป็นเครื่องส่งเสริมเรื่องภัยก็มีอยู่กับตัวของเราแล้วทําไมเราจะไม่รู้อะไรที่เป็นภัยสําคัญเนี่ยว่าภัยจากช้างจากจะอะไรภัยจากช้างจากเสือจากขัดต,ต,ต่างๆมันนอกไปเสียนั่นเมื่อเวลาพิจารณาเข้ามาพิจารณาไอ้ภัยที่เกิดขึ้นภายในตัวเองมีร่างกายเป็นทั้งภัยเป็นสําคัญความทุกข์ความลําบากนี่ก็เป็นภัยอันหนึ่ง ภัยสมภัญก็คือกิเลสที่เสียบแทจงจิตใจอยู่ตลอดเวลานี้เป็นภัยอย่างยิ่งภัยอันนี้เป็นภัยเรื้อรังไม่มเวลาจะหายได้เลยถ้าไม่มียาธรรมโอสถอันสําคัญเข้าไปแก้จนกระทั่งว่าให้หายขาดไปได้จะไม่มีวันหายจากภัยอันนี้เลยนี่จิตก็ต้องเลยพิจรารณาวันคืนปีเดือนเป็นเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้นไม่เห็นมีอะไรสําคัญ สำคัญที่สัจธรรมซึ่งมีอยู่กับตัวปิดจิตปิดใจให้มืดมิดปิดนานี่ก่อเพราะสัจธรรมโดยที่เราไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสัจธรรมเมื่อเราพิจารณาเห็นเป็นสัจธรรมคือความจริงล้วนๆทุกสิ่งทุกอย่างปลายสิ่งนี้ก็เปิดเผยไปตามความจริงของเขาคือเป็นความจริงอยู่เช่นนั้นเนื่องจากใจได้เห็นความจริงจากถึงแนีนน้ถอนตัวเข้ามา สู่ความจริงของตัวเองปิด็สง่าผ่าเผยอะไรเป็นกิเลสแล้วอ่านในคมภีร์บาลานตำหรับตำลาอ่านมาซะจนพอเพว่มากิเลสกิเลสคือความเศร้าหมองสิ่งที่ให้เกิดทุกข์แก่สัตว์ชื่อกิเลสไม่เกิดไม่ทําให้เกิดทุกข์ตัวกิเลสจริงๆนั้นทําให้เกิดทุกข์ได้ และตัวกิเลสจริงๆคืออะไรนี่อยู่ที่ไหนสุดท้ายก็มารวมอยู่ที่ใจนี่แหละเป็นภาชนะของสกปรกสิ่งสกป,โปกโศมมทั้งหลายเหล่านั้นจึงต้องพยายามชะล้างสิ่งเหล่านี้ออกทําอันเป็นคู่ควรแก่ใจยอย่างนี้เข้ามาแทนที่โดยลําดับลําดับขับไล่สิ่งที่สกปกอันนั้นออกไปด้วยสติด้วยปัญญาศรัทธาความเพียร พิจารณาให้เห็นความจริงที่มีอยู่กับตัวทุกคนไม่มีอะไรบกพร่องความทุกข์ความหมกเห็นประจักษ์อยู่ทั้งวันทั้งคืนในร่างกายก็แสดงให้เห็นอยู่จิตที่ไปยุ่งกับสิ่งใดก็ปรากฏเป็นความทุกข์ขึ้นมาภายนใจก็รู้อยู่เห็นอยู่นี่แหละภัยมีเท่าี้เป็นสําคัญพิจารณาสร้างปาช้าขึ้นด้วยตัวเองนี่แหละมันดี คือสร้างป่าช้าขึ้นมาพิจารณาให้เห็นชัดเจนในเรื่องป่าช้าคือความตายให้กิเดสสร้างให้มันไม่สิ้นไม่สุดให้เราสร้างด้วยปัญญาของเราว่าป่าช้าอยู่ที่ไหนว่าอยู่ที่เราเอากําหนดลงให้เห็นชัดเรื่องป่าช้ามีอะไรตายจริงๆเหรอดูลงไปกลัวกันนักกันหนาในโลกกระถากเนี่ยกลัวแต่เรื่องตายใครมาบอกให้กลัว ไม่ไดมีใครบอกมันก็กลัวเองไม่มีต้องไม่ต้องตั้งโรง,งเรียนสอนกันเรื่องความตายสัตว์โลกรู้กันกลัวกันทั้งนั้นทำไมยิงต้องกลัวกันโดยไม่ต้องพรามสอนกันตัวเราเองก็เช่นเดียวกันทำไมกลัวแล้วเรียนที่นี่เรียนเรื่องความกลัวตายให้รู้ว่าอะไรมันตายแน่มันถึงได้กลัวกันนั่งหนานะแล้วมันตายจริงๆเหรอเรียนลงไปให้เห็นเหตุเห็นผลของมัน ดูธาตุสีดินน้ำลมไฟจะครอยิ่งร่างกายของเรานี่รวมอยู่แล้วในเป็นธาตุสี่ธาตุดินคือส่วนที่แขนงในร่างกายนี้ท่านเรียกธาตุดินน้ำเราก็ทราบแล้วว่าน้ำอะไรมีอะไรบ้างมีน้ำลายเป็นต้นลมไฟมีอยู่ในนี้อะไรตายเอาแยกออกไฟให้เห็นปัจฉาของสิ่งเหล่านี้จริงๆถ้าว่าสิ่งนี้ตายจริงๆแล้วมีปัจฉาจริงแล้วดูเวทนาตายแล้วที่เผาศพของเวทนาอยู่ที่ไหน สัญญาเวลามันดับไปแล้วมีสถานที่เผาันอยู่ที่ไหนสังขารเวลามันดับไปแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหนวิญญาณเวลามันตายแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหนร่างกายของเรานี่เวลาตายแล้วสถานที่เผาศพจริงมันอยู่ที่ไหนเผาลงไปนั้นมันก็เป็นปดินนั่นกัเผาดินเฉยๆนะ่นอ่าแล้วจิตละ่ะ สถานที่เผาศพของกิตมีอยู่ที่ไหนไม่มีคนนั้นมันเห็นตามความจริงเราอยากคาดเฉยๆที่แรกก็ต้องคาดดูซะก่อนเพราะยังไม่ชำนาญคาดจนเข้าถึงความจริงแล้วความคาดหมายก็หายไปไม่มีอะไรที่จะจริงยิ่งกว่าความจริงไม่มีอะไรที่มีน้ำหนักยิ่งกว่าความจริงลบล้างความจำปลอมได้หมดมน,นี่เราเรียนนิชานี่เราเรียนเพื่อถึงความจริงจริงให้ถึงสถานที่ว่าอะไรตายแน่เมื่อมัน ชาติานในจิตใจว่าไม่มีอะไรตายนอกจากความสาคัญของจิตที่หลอกตนมาเป็นเวลานานนี้เท่านั้นและผู้นี้เนะ่ะผู้หลอกแต่ผู้นี้จะเป็นผู้กลัวและผู้นี้จะเป็นผู้ทุกข์ธาตุสีดินน้ำลงไปเขาไม่มีความหมายเขาไม่ทราบว่าเขาเป็นทุกข์แต่ผู้ที่หลอกตนองนี้ล่ะเป็นทุกข์อาจารยนให้รู้ที่เรียนอาชาว่าอ้าวพอมันสาลา,านลงไปอีกจริงๆแล้วก็มันมันกม็มีป่าช้ามันกัน เราะมันเกิดขึ้นจากใจเป็นความสัมพันธ์อันหนึ่งๆที่เกิดขึ้นมาจากพนานจิตเรียนเข้าไปให้ถึงจิตแย,ยกดูธาตุิดินน้ำลมไฟป,ปกติก็เป็นธาตุยู่เช่นนี้สลายลงไปก็เป็นระเป็นธาตุยู่เช่นนั้นจิตเวลาหลงก็เป็นธาตุมโนธาตุอยู่เช่นนี้เวลารูาานนลาล้ก็เป็นมโนธาตุอยู่เช่นนี้เป็นแต่เพียงว่ารู้ด้วยความบริสุทธิ์ตามหลักธรรมาชาติของตนจริงๆในรู้เนี่ยมีความแปลกความรู้นี้ ความรุ่งหลงแฝงอยู่ผิดกันเท่าน,นั้นมีเรียกว่าเรียนความตายความตายอยู่กับเราเรากลัวอะไรเรียนให้ร,หรู้ให้รู้เรื่องของความกลัวเมื่อรู้ชัดเจนแล้วความกลัวก็หายไปอะไรมันไม่ตายดังที่ว่านั้นมันเป็นเพราะความสําคัญความสาคัญก็ต้องถือเป็นค่าสุดต่อเรา พ่อโปกหกเรานี่ยง้วเรายังจะทนเชื่อความสัมพันธ์นี้อยู่เหรอนถ้าปัญญาได้จับลงไปจับลงไปพิจารณาลงไปแล้วถึงล่านี้ก็สลายไปอีกเช่นเดียวกันไม่มีอะไรมาหลอกเหลือแต่ความจริงนี่เดี๋ยว,เ,ยวเรียนวิชาธรรมเรียนเรื่องของเราเรียนอย่างนี้ ไม่มีอะไรที่จําเป็นยิ่งกว่าเรื่องของเราเพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบอะไรสะเทือนก็สะเทือนเราเป็นทุกข์ขึ้นกับเราเมื่อเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่สะเทือนจิตใจไม่หวัน่นไม่ไหวเป็นธรรมทั้งดวงที่ว่ากิเลสมี่แต่ชื่อนตัวกี่เลสอยู่ที่ไหนก็ยังที่ว่าเนี่ยตัวหลอกนั่นแหละคือตัวที่เลสเราจะเข้าใจว่านั้นเป็นเราเลย ถ้าเราเข้าใจนั่นเป็นเราแล้วก็หลงเชื่อมันอีกเราเราหลอกเราแล้วเชื่อเราเรื่อยๆไปหาที่ยับยั้งไม่ได้เหมือน,นกระตายตื่นตูมน,นี่ทางก็ตายตื่นตูมก็เป็นคติได้ดีนอนหลับนอนฝันอยู่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรลมพัดมาบ้างอถ,างาถูกการหล่นลงมาถูกกานตานตกโป๊วบางมา เอามุมลงมาของนั้นก็ตายก็สุดดุ้งทั้งหลับโดดวิ่งเลยสัดตัวนั้นถามวิ่งอะไรก็บอกผ้าถล่มฟ้าถล่มไปไอพวกที่หลงตามมันก็วิ่งกันไปขาหักแค่หักก็ไม่ถอยละว,วิ่งไปคานไปจกนปกระทั่งไปถึงพญาราชสีพญาราชสีตวาดขู่วิ่งอะไรวะก็ ว่าฟาถลม่มใครก็ฟ้าถลม่มแล้วถามหาความจริงจริงฟาถล่มยังไงใครบางคนว่าก็มาจนเกาะคือจะกระต่ายไล่ไปดูไปดูที่ไหนได้มีมตูมลูกหนึ่งมันหล่นอยู่ตรงนั้นมันถูกก้านตาลหล่นลงมาแม้เช่นนั้นก็พวกสาตว์ที่ตื่นหลงตามกระต่ายก็เจ็บแข่งเจ็บขาขาหักไปก็มีเยอะเนี่ยกระต่ตายตื่นตูมจะคืออะไรก็คือเราตื่นเรื่องความ แต่ความเจ็บความตายหลงไปเรื่อยๆว่าถึงพระพญาราชสีห์ก็ได้แก่ปัญญาถ้าทิ้งหมายถึงพูดเป็นเจ้าของทมก็คือศาสนาผู้สอนทมสอนความจริงลงมาให้พิจารณาทมความจริงนี้สิ่งทั้งหลายที่จอมความซึ่งหลอกกันมาเป็นเวลานานนั้นมันจะหายไปกลุ่มงหม่เอาอย่างนั้นเพราะบรรดาผู้ที่รู้ตามความจริงทั้งหลายเรื่องความหลอกเล่านี้จะหลอกไม่ได้ดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ ท่านไม่หลงในเรื่องความเป็นความตายพวกเรานะั่พวกก็ตายตื่นตุมจึงต้องให้เรียนฟังพระพุทธเจ้าเหมือนอยาาา่างพญาราชสีคูบังคับให้กลับขึ้นมาดูต้นเหตุที่ว่าผ้าถล่มมันถล่มจริงเลยเนี่ยมันขึ้นมาดูเรื่องความตายมันตายจริงเลอนะตูเนี่ยเอาค้นหาอะไรมันมันตายมันจะเห็นตัน้งแต่ตูมหล่นอยู่เท่านั้นแหละตุมหล่นคืออะไรก็คือความจริงมันอยู่ตามธรรมชาติของมัน เท่านั้นเล่ารงตื่นเลยเถิดเห่งสว่างในผู้ที่ห,อหลอกจริงๆคืออะไรมันก็คืออวิชชาเนี่ยออกมาจากอาวิชชาจ,จริงๆค้นดูภานาจิตจนละเอียดละออแล้วก็รู้กันที่นั่นสลัดปัดทิ้งกันที่นั่นเหลือแต่ธรรมชาติรู้ล้วนๆนั่นแหละคือความจริงอันสุดส่วน ความบริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงเรื่องก็ตายตื่นตัวหมดไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นแหละพระยาและศ,าศีหมายถึงปัญญาถ้าหมายถึงของเราโดยเฉพาะก็หมายถึงปัญญาหมศาสนา,าก็หมายถึงศาสตร์องศาสดา,ศา,ศาประกาศสอนโลกเรียนให้มันถึงความจริงเพราะความจริงมีอยู่กับทุกคน ความจอมปลอมก็มีอยู่กับทุกคนจึงได้หลงกันเมื่อเรียนให้เข้าถึงความจริงแล้วไม่หลงทีไรก็อยู่สบายความเป็นความตายก็สักแต่กิริยาที่มันผ่านไปผ่านมาเกิดติดตามสมมุติว่าเกิดอตายเนี่ยมีแต่รวมกันเข้าเป็นส่วนผสมแล้วก็สลายตัวลงไปรวมเข้าสลายลงไปนี้เท่านั้นไม่เห็นมีอะไรแตกยิ่งกว่านั้นไปถ้าใจรู้เสียอันเดียวเท่านั้น รู้ทั้งตัวรู้ทั้งเงาแล้วมันก็มีปัญหาอย่างแบบตาบอดทำช่างมันถึงยุ่งนะถกเถียงกันตลอดเวลาภายในตัวเองนั่นแหละถ้าเข้าถึงความจริงแล้วก็ช้างตัวเดียวนั่นแหละพอถึงความจริงแล้วก็มีทมแท่งเดียวภายในใจหายความตื่นกระหนกตกใจอะเรื่องกระตายตื่นตัมมันหมด โลกธาตุจะมีอะไรบ้างมากมายกายกองขนาดไหนไม่ตื่นไม่เต็มเห็นไปตามความจริงทั้งหมดที่เรียกว่าโลก,กวิถีเนี่ย่นนรู้แจ้งโลกโลกมันเป็นยังไงรู้แจ้งชัดเจนมันเป็นสภาพยังไงรู้แจ้งชัดเจนมันหมดโลกวิถีเป็นไปได้ทั้งสาวกเป็นไปได้ทั้งพระพุทธเจ้าแต่พระเจ้ายังมีพิสดารกว้างขวางมากยิ่งกว่าสาวกอีกมากมายเราก็ให้เป็นโลกวิถีในตัวของเรานี่รู้แจ้งจริงในโลกแห่งขันนี้ ชัดเจนไม่หลงขันไม่ยึดขันรู้ตามความจริงของขันแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นภัยทุกจะเกิดขึ้นมากน้อยจะเกิดขึ้นความจริงมีไงก็แสดงขึ้นผู้ที่รู้จะรู้จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายนะฮะสลาแต่ก็ฉลายถ้าทนไม่ได้ก็ไปผู้ทนผู้ทนได้หรือผู้อยู่ได้จะอยู่ก็จิตนั่นเองเป็นผู้อยู่เพราะไม่ผู้นี้ไม่ใช่ผู้ฉลาย สิ่งที่ได้ไหนที่ทนไม่ได้ก็สลายไปผู้ที่ทนได้ถ้าพูดถึงวฐานะว่าทนนะแต่นี้ไม่ได้ทนนั้นจริงคือรู้อยู่อย่างนั้นอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะดับไปก็รู้อะไรจะสุขจะทุกข์ก็รู้เมื่อหมดปัญหาในเรื่องความสุขความทุกข์ที่เป็นส่วนสมมุติแล้วมันก็หมดปัญหาภายในใจิตใจคือไม่ไรับทราบไม่รุ่งเยือวุ่นวายต่อไปถ้าหนักที่ท่านว่าประมังสุขขัง เราจะไปหาปรมาณสุขขังที่ไหนทำจิตให้บริสุทธิ์เท่านั้นมันก็ปรมางสุขขังอยู่ในนั้นอันนี้ก็เป็นชื่ออันหน่งท่านในชื่อปรมางสุขขังเมื่อถึงที่นั่นแล้วจะว่าปรมาณไมยปรมัง,ง,มงไ,มมไม่มีปัญหาอะไรเให้รู้เหมือนอย่างเรารับทานอิม่มนำตำลานนะแต่ประกาศด้วยประกาศว่ารับทานอิ่มแล้วนะก็าถ้ามันไม่มีปัญหาเพราะรู้อยู่ในธาตุในขันธ์ของตัวเองี่ อะไรจะกว้างขวางยิ่งกว่ามหาสมุรมหานิยมซึ่งให้จิตแบบเรียนไหวนี้มากมายก,า,กายกองอันนี้แหละวกว้างกว้างที่ตรงนี้ถ้าเรียนจบที่ตรงนี้แล้วก็แคบนิดเดียวไม mm. ่ได้แบวกว่าเป็นอนั้นเราเลิกกันกับที่เคยพูดกันว่าป่าช้า mm. ความเกิดแก่เจ็บตาย หมดปัญหากันแล้วกันนะับวันนี้แสดงเป็นคนที่สุดหนึ่งเลย